ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงานวิทยาศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ ค่ะ ก็อยู่กับครูเหมือนเดิมนะคะ ครูแนนนะคะ ก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นป.4 ยาวๆไปเลย เทอมนี้ก็จะได้เจอกันอยู่นะคะ สำหรับ ในเรื่อง สำหรับเทอมที่แล้วก่อนหน้านี้เราเรียนอะไรกันไปบ้าง เทอมที่แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับ หลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ ความหลากหลายของ สิ่งมีชีวิต การจำแนกใช่ไหมคะ การจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิต กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืช ไม่ใช่ พืชและสัตว์นะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับวัสดุนะคะ วัสดุรอบตัวเรานะคะ ก็จะมีทั้งสมบัติของวัสดุใช่ไหมคะ สมบัติต่างๆของวัสดุ การนำความ ร้อน การนำไฟฟ้า ความแข็ง แล้วก็สภาพยืดหยุ่นใช่ไหมคะ วัสดุเนี่ยมันก็มีสมบัติของมันแล้ว ทีนี้ เรามาดูสถานะของสสารกันบ้าง อย่างแรก เรามาดู จากรูปภาพ ในรูปเราเห็นอะไรบ้าง เห็น ภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมคะ แล้วก็มีทะเล แล้วก็มี ท้องฟ้าใช่ไหมคะ คำถาม วัตถุในชีวิตประจำวันเนี่ย อยู่ในสถานะใดบ้าง นักเรียนลองดูจากในรูป ทะเลเนี่ย เป็นอะไรคะ เป็นน้ำใช่ไหมคะ เป็นน้ำ น้ำแข็งก็จะเป็นการเกาะตัวของน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็มีอากาศใช่ไหมคะ อากาศเนี่ยเรา มองเห็นได้ไหม เราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถสัมผัสได้นะคะ แสดงว่า มันก็มีอยู่ 3 อย่างนั่นเองนะคะ แสดงว่าจาก 3 อย่างนี้เนี่ย มันแตกต่างกันหมดเลยไหม นักเรียนคิดว่า สถานะของมัน แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้กันต่อนะคะ สสารรอบตัวเรานะคะก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าสสารกันก่อนนะคะ สสารภาษาอังกฤษเรียกว่า matter นะคะ matter หรือว่าสสารเนี่ยก็หมายถึง สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนะคะ ต้องการที่อยู่สัมผัสได้ อาจมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อากาศ หิน ดิน น้ำ ต้นไม้ สัตว์ บ้าน รถ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ เป็นต้น แสดงว่าทุกอย่าง เกือบจะเป็นสสารหมดเลยนะคะ ทีนี้คำว่าสาร substance นะคะ substance สารภาษาอังกฤษก็คือ substance คือสสารที่ศึกษาค้นคว้าจนทราบสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอน นะคะ ก็คือสารทุกชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวนะคะ สามารถนำมาใช้ระบุชนิดของสาร ลักษณะเฉพาะตัวนี้ก็จะเรียกว่าสมบัติของสารนะคะ ซึ่งสมบัติของสารก็จะหมายถึงสมบัติเฉพาะตัวของสาร อย่างเช่นเนื้อสาร กลิ่น สี รส การนำไฟฟ้า การละลายน้ำ เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานะของสารกันบ้าง จากหน้าแรกเนี่ยที่เราดูมีอะไรบ้างนะ มีน้ำแข็งใช่ไหม มีน้ำแข็ง มีทะเล มีอากาศ นักเรียนคิดว่า 3 อย่างที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย มันอยู่ในสถานะเดียวกันไหม นะ เรามาดูกันนะคะ สถานะของสาร มีอยู่ทั้งหมด 3 สถานะก็ได้แก่ของแข็งนะคะ ของเหลว แล้วก็แก๊สนั่นเอง ของแข็งภาษาอังกฤษ solid solid นะคะ solid ที่แปลว่าของแข็งนะ แล้วก็ ของเหลว ของเหลวภาษาอังกฤษก็คือ liquid นะคะ liquid liquid ภาษาอังกฤษต้องไปถามครูใหญ่ ครูใหญ่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ครูใหญ่สอนภาษาอังกฤษ ครูแนนอาจจะพูดไม่ชัดนะคะ อันที่3 สถานะแก๊ส สถานะแก๊สก็คือนี่ไอน้ำที่ขึ้นมานี่เลยนะคะ ไอน้ำเป็นแก๊ส อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ 3 อย่างนี้แตกต่างกันยังไง นักเรียนดูของแข็ง ของแข็งก็คือจะมีรูปร่าง แน่นอนคงที่ไปเลยนะคะ ของเหลว ของเหลวก็อย่างเช่นน้ำมีรูปร่างไม่คงที่ใช่ไหม น้ำสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ ยิ่งอากาศเนี่ยยิ่งมี ยิ่งแก๊สเนี่ยยิ่งมีรูปร่างไม่คงที่เลยนะคะ จาก 3 อย่างนี้นักเรียนพอจะแยกออกไหม ดูคร่าวๆนะคะ นักเรียนน่าจะพอแยกออกว่าอันไหนอยู่ในสถานะของแข็ง อันไหนอยู่ในสถานะของเหลว อันไหนอยู่ในสถานะแก๊ส ยกตัวอย่างของในชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพ ของแข็งก็อย่างเช่นพวกเกลือ พวกน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นของแข็ง ส่วนของเหลวก็พวก น้ำปลา น้ำมันนะคะ แล้วก็แก๊สก็คืออากาศที่อยู่รอบตัวเรานี่เองนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานกันบ้าง ใบงานที่ 1 ก็คือสถานะของสสารนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนจำแนกว่าสารที่กำหนดให้เนี่ยอยู่ในสถานะใด ครูลืมเขียนขีดเครื่องหมายอะไรล่ะเนี่ย ขีดเครื่องหมายถูกก็ได้นะคะ หรือว่านักเรียนคนไหนจะกากบาทก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย <coughs> ขีดเครื่องหมายลงในตาราง ตารางไหน ตารางนี้นะคะ นี่ ตารางตรงนี้ว่าอยู่ในสถานะไหนนะคะ อันแรก ครูจะยกตัวอย่าง 3 อันนะคะ อันนี้เกลือแกงนั้น ครูจะยกตัวอย่างควันไฟ นมข้นหวาน แล้วก็ แป้งมัน 3 อย่างนี้ นมข้นหวาน อยู่ในสถานะไหนนักเรียนคิดว่า นมข้นหวานอยู่ในสถานะของเหลวนะคะ แป้งมันอยู่ในสถานะของแข็ง ควันไฟ อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ อีกที่เหลือนักเรียนลองไปทำกันมาดูนะคะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ลองจำแนกมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการอธิบายใบงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ